ดีค่ะ ไปไหน ไปตลาดค่ะ ไปตลาด ใส่เม็ดด้วยใช่ไหมน้องอาใส่เม็ดหรือเปล่า ต้องใส่เม็ดนะครับ รู้ไหมครับลูก มื้อนี้ฝนตกหนักมากเลยจ้ะมื้อนี้ตกตั้งแต่เที่ยงเนาะ จนตอนนี้หาโมงแล้วยังบ่หยุดอยู่ เดี๋ยวไปพ้อกันตลาดนัดเนาะจ้ะ ฝนตกหนักมากจ้า อันนี้หยุดแล้วค่อยๆแล้วบ่บ่แห้งปานใด ช่วงบ่ายสองบ่ายสามตกหนักมากเลยอะ จนถ่ายคลิปเฮ็ดคลิปบ่ได้เลยจ้ะ ก็โควิดระบาดเนาะแต่ว่ามาตลาดก็ใส่ใส่แมสป้องกันอยู่แล้วก็ล้างมือล้างหยังเนาะ ก็โดนๆมาเทื่อจ้ะบ่ได้ไปดูดอก มื้อนี้ก็ออกมาเอาเงินนะจ๊ะเนาะที่พี่อ้วนมาส่งมาให้นะจ๊ะ ขอขอบคุณพี่อ้วนนะจ๊ะเนาะพี่สาวใจดีของเฮานะจ๊ะเนาะที่ส่งเงินมาให้น้องเกรซเนาะจ๊ะเนาะ สามพัน บาทนะจ๊ะก็ให้พี่อ้วนเฮงๆรวยๆนะจ๊ะเนาะค้าขาย เฮงๆปังๆนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดหยังก็ให้เพิ่นประสบความสำเร็จทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะจ๊ะเนาะ ไปจ้ะ ไปต่อไปจอไปพ้อกันอยู่ตลาดเนาะว่าน้องเกรซสิได้หยังมากินนะจ๊ะ ทุเรียนนะจ๊ะ อันนี้ชะนีไข่
กิโลเนี่ยสาม
เออ แบบเป็นแพ็คโลละแปดสิบบาทเนาะ
ไม่หนูเอาง้อไม่ได้
แตงโมแพ็คละเจ็ดสิบ
ได้หยิบไปลูกนึงแต่หนูจะกินได้หรือเปล่า
อันนี้อะไรพี่ชะนีเหรอ
อันนี้
อันไหนหมอน
ได้แต่ไม่แกนนะ
ไม่แกน
กลัวมันจะมันแกนแกนน้ำขาวข้างในเยอะ
นี่ไงเตาเผาพี่โอออกมา
ปอกให้ได้ไหมครับเนี่ยเป็นเป็นหน้าที่
อันนี้หมอนนะจ๊ะ พี่หมอนโลเท่าไหร่อ่ะหมอนโลเท่าไหร่คะ
หมอนไม่มีจ้ะ
อ๋อชะนีหมดเลยเหรอ
มีอย่างเดียว
อ๋อ ลูกเบลเลอเลย
ทุเรียนโลเท่าไหร่คะ
จ้ะพี่น้องจ๋านกบ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งตลาดนัดเนาะจ้ะเพราะว่าคนหลายและแออัดมากเลยนกก็เลยบ่สะดวกที่จะถ่ายตลอดนะจ๊ะเนาะอันนี้ก็ของที่ได้มาจากตลาดนัดเนาะจ้ะมีหยังแหน่บัดนี้ อ่ามีขนมเนาะขนมหวาน ขอบคุณป้าอ้วนหรือยังลูก
ขอบคุณป้าอ้วนมากๆเลยนะคะ ขอให้ป้าอ้วนสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ได้ขนมหยังนี่ขนมเค้กบ่
ใช่
แล้วก็ไส้กรอกนะจ๊ะแล้วก็อิหยังนี่ ข้าวโพดบักหลา อันนี้หมูสับนะจ๊ะ อันนี้ก็หยังนี่ปลาหมึกน้องเกดนะจ๊ะเนาะน้องเกดแพ้ไก่ก็ใครกินบ่ได้ต้อง อดนะจ๊ะอดไก่ อันนี้ก็เป็นทุเรียนนะจ๊ะของโปรดน้องเกรซน้องเกรซอยากกินนะจ๊ะทุเรียน ชะนีนะจ๊ะเนาะฉ่ำๆเลยอ่ะเหลืองเนื้อเหลืองมากเลย ชะนีไข่นะจ๊ะ ก็อยู่ระยองกิโลละแปดสิบบาท ชะนีไข่นะจ๊ะเนื้อเหลืองมากเลยตรงนี้ก็โอ้ เกือบกิโลนึงนะเนี่ยเป็นโลเลยแหละ เป็นโล <laughs> เป็นโลนะเนี่ยพี่ ลูกนึง เป็นโลเลยแล้วก็ได้ยังอีกนี่ น้องอากินอะไรครับ
บอกให้มัน
กินเลยครับลูก แป๊บชี่เหรอมื้อนี้ฝนตกหนักมากเลย ได้หมูกระทะเนาะจ้ะ หมูกระทะมาเฮ็ดสู่เด็กน้อยกินเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้ เบิ่งคลิปต่อไปนะจ๊ะคลิปหมูกระทะนะจ๊ะเนาะสีลงดึกแน่นะจ๊ะพี่น้องจ๋าเอาล่ะจ้ะคลิปนี้เนาะก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมเนาะอ้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะจ๊ะเนาะต่อไปนี้เนาะสิเริ่มทำคลิปตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนะจ๊ะเนาะกลับมาทำเหมือนเดิมแล้วเพราะว่า
มาเอามานี่
งานมันก็ยุ่งๆแล้วก็ตอนนี้ก็แล้วแล้วแล้วเนาะจ๊ะเกือบแล้วหมดแล้วเออก็สิ
มาเอานี่
ลงคลิปนะจ๊ะเนาะลงคลิปต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะอย่าลืมติดตามกันเบิ่งเนาะจ๊ะเนาะ น้องเกดไปยังเอาไว้เอาไว้ชมกันคลิปต่อไปนะจ๊ะคลิปอะไรลูก
คลิปกินหมูกระทะค่ะ
จ้าสำหรับคลิปนี้
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเนาะอ่ะบ๊ายบายหรือยังลูก
เราบ๊ายบายก่อนเร็ว
เห็นบ่ฝนตกแฉะช่ำ ไหนจุ๊บจุ๊บกัน โอ้ยเตี้ยเอ้ย
หมูแตก